ดีครับวันนี้มารับรางวัล ประกาศนะครับ ที่ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ ประกาศรับรางวัลดีเด่นนะครับด้านสมุนไพรเพื่อสุขภาพและความงามนะครับ ก็ มีความภูมิใจนะครับที่ได้รับคัดสรร ได้รับคัดเลือก ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรา ผลิตขึ้นมาแล้วมันมีคุณภาพแล้วก็ดีเด่นเป็นที่ยอมรับแล้วก็ได้รับรางวัลมาก็มีความภูมิใจนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วพัฒนาการผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพความงามของเราเนี่ยนะเรามี ความเขาเรียกว่ามีความ ต่างในความเหมือน คือว่าลักษณะการผลิตของเรานี่เราใช้หลักเภสัชกรรม นะมาแปรรูปสมุนไพรเพื่อสุขภาพความงามเนี่ยใช้เหล็ก เราใช้หลักเภสัชกรรมได้ทั้ง3แผนมาประยุกต์ใช้ก็คือ หลักเภสัชกรรมแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีนแล้วก็ แผนปัจจุบัน นะครับเรามาประยุกต์ใช้แล้วการผลิตเนี่ยก็เหมือนการผลิตยานะครับดังนั้นเมื่อเราใช้หลักเภสัชกรรมมาทำการผลิตเนี่ยเราก็จะได้ คุณภาพและก็จุดมุ่งหมายถ้าจะ ในสิ่งที่เราต้องการได้ตรงจุดได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นที่ยอมรับ นะครับ อย่างที่เราได้ พัฒนามาแล้วแล้วก็เป็นที่ ถูกใจของผู้บริโภคแล้วก็ มีคนติดตามแล้วก็ใช้แล้วบอกต่อ ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้เติบโตขึ้น แล้วก็ได้ขยาย ตลาดมากขึ้นนะครับแล้วเราก็เองก็ยังไม่ได้หยุดยั้งในการพัฒนาเพื่อจะนำ ภูมิปัญญาไทย หรือมรดกไทยของเรานี่ครับจากบรรพบุรุษของเราเนี่ย จากภูมิปัญญาไทยของเราเนี่ย มาสืบสานพัฒนาเพื่อให้ก้าวไกลข้างออกสู่ตลาดโลกเพื่อให้ตลาดโลกนี่ยอมรับ สมุนไพรของเรา ว่ามีมาตรฐานมีคุณภาพ แล้วเราจะไม่ ในอุดมการณ์ของเราคือเราไม่ทำแบบสุกเอาเผากิน คือสิ่งที่สำคัญคือเน้นที่คุณภาพ นะครับเพราะว่าเรารู้ว่า ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ กับตลาดได้ยาวนานนั้น มันจะอยู่ด้วยคุณภาพของมันเอง ไม่ใช่เพราะความสวยงามหลอกตาคนซื้อพอซื้อไปใช้แล้วก็ อย่างนั้นอย่างนั้นทั่วๆไป นะฮะแต่นี้เราเน้นที่คุณภาพ ให้ได้ นะครับให้ได้เห็นผลจริงแล้วก็ในระยะเวลาที่พึงพอใจ นะครับ ต่อไปอนาคตของเราเนี่ยคือตอนนี้เราก็มี คนสนใจ นำผลิตของเราเนี่ยไปผลิตภัณฑ์ของเราไปทำแบรนด์ของตัวเองมากขึ้นเราก็ส่งเสริมที่จะ ผลิตภัณฑ์ให้ทางอโรคยาเนี่ย ส่งเสริมนะส่งเสริมที่จะ คนที่จะเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปทำแบรนด์ของตัวเอง เพื่อเป็น เขาเรียกว่าเพื่อเป็นมรดกให้ตกถึงลูกถึงหลานของเราเองเมื่อเราเกิดที่แบรนด์ของเราเองเนี่ย แบรนด์อันนี้มันก็จะตกเป็นมรดกลูกหลานเราต่อไปนะครับเราส่งเสริมตัวนี้นะครับเราส่งเสริมให้ทุกท่านที่ว่าบางคนเอาไปใช้แล้วเห็นโอกาสนะ มีคุณภาพแล้วก็ใช้ได้ผลดี นะครับแล้วก็แนะนำ คนอื่นมาใช้ตาม ดังคนที่เห็นโอกาสนะ ในคุณประโยชน์ของ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ก็ถือโอกาสที่จะไปทำตลาดเองเริ่มจากการใช้ด้วยตนเอง เรารู้ด้วยตัวเราเองว่าคุณภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรนะเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยบางคนคนที่เห็นโอกาสเขาก็จะเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปทำแบรนด์ไปทำตลาดเองนะครับอันนี้เราก็ส่งเสริมนะครับให้ไปทำแบรนด์ของตัวให้ของท่านเองแล้วก็นำไปทำตลาดในแบรนด์ของท่านเองได้นะครับ ครับ สรุปแล้วก็คือ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจาก อโรคยานะไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพและความงามนะครับ เรายึดหลักนะเรามีหลักในการทำก็คือใช้หลักเภสัชกรรมเป็นการผลิตนะครับเราเน้นที่คุณภาพคือสรุปก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็เรายังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ